มาเรามากินนมกัน
เอากำลังจะกินนมบ่นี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 ่สั่งอันนี้มาให้ผ้ากันเปื้อน มีแล้วอันวะแต่ก็สั่งมาให้อีกนี่ถูกมากเลยนะกิ่งจิ้มอยู่ในตะกร้า TikTok มา อุ้ยแล้วแพ็กเกจดีมาก รอสินค้าบ่โดน นี่มีร้านอีกยัง
ยังมีแต่สี
อุ้ยเจ้าไดโนเสาร์จะกินนมพอดีเห็นปะนี่แล้วใส่ง่ายมาก แค่เอาแขนเข้าไปแบบนี้ อุ้ยเอาตัวอุ้ยนายแบบเนี่ยนายแบบก็เป็นงานแท้แล้วก็มีที่ติดตรงด้านหลังแบบนี้ นี่เขาป้องกันในทั้งเข่าแล้วก็น้ำนมหยดเลยนะ เวลาป้อนนมป้อนเข่าอ่ะ ใช่ไหมครับอองตวนชอบไหมลูกอ๋อ
ด้วย
อันนี้คืออะไร
กันอาหาร
อ๋อแบบว่าลงลงไปอ่ะนี่ก็สิได้ประมาณนี้ครับ นี่พี่น้อง กดในตะกร้า TikTok เลยนะครับอ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึงอ่ะดึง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  ด้านหลังจะเป็นแบบนี้พี่น้องเห็นปะเป็นตีนตุ๊กแกติดแปะเลยอ่ะกินนมได้ กินนมได้ อ้าว นี่เอาไปว่าเศษอาหารลงไป อู้ สุดยอดกดได้เลยครับ